ที่ผมว่าหม่าล่าที่มันน้อยอ่ะก็คือหม่าล่าหมูสามชั้นนี่แหละ ว้าว สวัสดีครับผมเป็ดนะครับและนี่คือ pedpedtv อ่ะก็คลิปนี้ครับผมจะมาเล่นอะไรนิดหน่อย <laughs> เป็นการแบบเปรียบเทียบนะว่าหม่าล่าเนี่ยกับหมูปิ้งมันให้เยอะให้น้อยต่างกันยังไงนะเพราะว่าหม่าล่ามันก็แบบ รู้สึกกับว่ามันให้น้อยเนอะแล้วก็ราคาแพง ผมก็เลยจะมาเทียบกับว่าเออถ้ามาชั่งน้ำหนักนี่มีตาชั่งถ้ามาชั่งน้ำหนักเนี่ยหม่าล่าหนึ่งร้อยบาทกับหมูปิ้งหนึ่งร้อยบาทมันจะต่างกันขนาดไหนเออก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเริ่มเลยผมซื้อนี้มา จารังนี่หม่าล่าทำไมทำไมมันเยอะขนาดนี้ใช่ไหมคือหม่าล่ามันมีหลายแบบ นี่มีหม่าล่าแบบเนี่ยอันนี้แบบเป็นหม่าล่าหมูนุ่มนะอันนี้ไม้ละยี่สิบห้าบาทแล้วก็แบบนี้แบบนี้นี่อันนี้เป็นหม่าล่าหมูพวง ยี่สิบห้าบาทเหมือนกันแล้วก็อันนี้นะครับเป็นหมูธรรมดาสิบห้าบาทเอออันนี้อันนี้ใกล้เคียงหมูปิ้งนะ แล้วก็อันนี้ครับหม่าล่าหมูสามชั้นอ่า อันนี้ก็สิบห้าบาท โอเค ก็ไม่ได้น้อยนะครับที่ดูน้อยก็จะมีหมูนุ่มกับหมูพวง ก็เดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักวางไว้ผมเอาอลูมิเนียมฟอยล์มาห่อนี้ก่อนครับ มันจะได้ไม่เลอะเทอะไม่อะไรนะครับก็เดี๋ยวเริ่มชั่งกันเลยครับเริ่มจากแบบหมูนุ่มก่อนนะมีสี่ไม้นี่อันนี้ไม้ละยี่สิบห้าบาทนะครับทั้งหมดสี่ไม้ชั่งเลยนะ ปาบปาบ ครับก็นี้หม่าล่าหมูนุ่มนมสดนะครับหนึ่งร้อยสิบห้ากรัมอ่าต่อมาก็หมูสามชั้นนะครับเจ็ดไม้ หนึ่งร้อยสี่สิบกรัมโอ้ ต่อมาหมูธรรมดานะครับเจ็ดไม้หน้าตาคล้ายๆหมูปิ้งเลยอันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัมอ่าต่อมาคือหมูพวงนะครับหน้าตาเป็นงี้อ่าโอเค อันนี้อันละยี่สิบห้าบาทนะครับ ป้าย ร้อยสามสิบกรัมเอ้ย ถือว่า work นะครับอันนี้อ่าได้ข้อสรุปเหมือนกันนะครับหมูธรรมดาเนี่ยก็ราคาพอๆกับนี้เลย นี่หมูอย่างนี้ถูกกว่าอีกนะครับเพราะว่าอันนี้หนึ่งร้อยบาทอันนี้เจ็ดไม้หนึ่งร้อยห้าบาท น้ำหนักเท่ากันเดี๋ยวมาลองชิมดูว่ารสชาติเป็นไงนะ อืม เป็นเนื้อที่ใช้ทำหมูแดดเดียวอืม ให้กว่านี้ อืมอันนี้เหมือนหมูย่างโอ้เหมือนหมูย่างมากอันนี้อันนี้หมูย่างทาหม่าล่าสิบห้าบาท ต่อมาหมูนุ่มมาครับอันนี้แพงสุดเลยนะ เฮ้ยอันนี้ก็คล้ายๆหมูย่างครับหมูย่างนมสดอะ แต่ว่าทาหม่าล่าแค่นั้น สุดท้ายคือหมูสามชั้นนะ อันนี้คุ้มที่สุด อืมโหหม่าล่าเต็มปาก มันจะชานะโห ชาจริงครับ อืมหมูสามชั้นนี่แบบมันมากมันจัดเลยนี่ที่น่าแปลกใจคือหมูนี้เห็นมันน้อยแต่ว่าเนื้อมันแน่น แต่ก็อันนี้คือร้านหม่าล่าที่เขาแบบขายคล้ายๆแบบกึ่งๆร้านเหล้านะก็จะมีเครื่องดื่มมีอะไรอย่างนี้ก็เป็นร้านนั่งชิลนั่งอะไรมากกว่าราคามันก็ถ้าสูงเนี่ยมันก็ต้องไปคิดพวกค่าพนักงานเสิร์ฟค่าสถานที่อะไรอย่างนี้ด้วยดังนั้นเดี๋ยวเราจะเอาราคาเนี้ยครับไปเปรียบเทียบกับร้านที่แบบเป็นหม่าล่ารถเข็นอะไรอย่างนี้ดูแล้วเดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะเออเยอะมากกินคนเดียวไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวรอร้านหมูปิ้งเปิดแล้วจัดกันครับไป อ่ะมาต่อที่หมูปิ้งนะครับนี่หมูปิ้งไม้ละสิบบาทหนึ่งร้อยบาทก็ได้สิบไม้นะครับผมขอแบบ ชั่งไปเลยนะชั่งแบบอย่างเงี้ย จะได้ไม่ต้องออกจากถุงมันจะได้ไม่เลอะเทอะเอาไหมวางนะ ว้าว <laughs> ทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบกรัมนะครับก็ถือว่าเยอะกว่านะเยอะกว่าจริงขอชิมก่อน <laughs> หิวหิวแหละไม่ใช่อะไร อืม อืม อร่อยตามด้วยข้าวเหนียวข้าวเหนียวด้วย อืม อ่ะก็คำนวณราคามาแล้วนะครับสรุปได้ว่าหม่าล่าเนี่ยแพงกว่าหมูปิ้งประมาณสองเท่าเออโอ้โห ตอนแรกนึกว่าแบบเฉียดเฉียดกันนิดนึงนะแต่หม่าล่ามันก็จะมีแบบมีซอสหม่าล่ามีเครื่องเทศพริกไทยหม่าล่าที่มันแพงขึ้นครับอืม แล้วก็ต้องมานั่งทาทามันก็ใช้เวลานานกว่าต้องทาทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วถึงจะเอาไปปิ้งมันก็จะมีค่าแรงตอนที่เขาทาด้วยพูดง่ายๆก็คือวัตถุดิบมากกว่ามีผงหม่าล่ามีซอสหม่าล่าแล้วก็มีค่าแรงตอนทาแล้วก็เป็นอาหารที่ไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมใหญ่ครับแบบหมูปิ้งอ่ะหมูปิ้งเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ถึงขั้นที่เขาแบบเรียกว่ามีครัวกลางครับเออมีโรงงานที่ทำหมูปิ้งเนอะแล้วก็ส่งหมูปิ้งออกไปทั่วพื้นที่เรียกว่าอะไรที่มันผลิตเยอะๆเยอะๆเยอะๆแล้วทำทีเดียวทีละเยอะๆได้มันก็จะประหยัดต้นทุนจนแบบต้นทุนมันถูกมากครับราคาที่ขายได้มันก็ขายได้ถูกตามนะครับอืม แต่ผมว่าหม่าล่าเจ้านี้เป็นเจ้าที่ให้เนื้อเยอะเดี๋ยวต้องไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นก่อนเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะให้น้อยกว่านี้นะเดี๋ยวลองไปดูเจ้าอื่นกันเทียบกับหมูปิ้งแต่ก็จะถ่ายให้ดูแบบเร็วๆนะไม่ชักช้าไปไปดูกันมาครับอันนี้หม่าล่าอีกเจ้านึงนะ นี่มันก็จะมีทั้งสองแบบเลยทั้งหมูธรรมดาแล้วก็หมูสามชั้นก็เดี๋ยวมาชั่งกันเลยชั่งทีละแบบเอาหมูธรรมดาก่อนห้าไม้นะครับ อ่ะครับก็คำนวณแล้วนะครับหนึ่งร้อยบาทเนี่ยจะได้สองร้อยสี่สิบกรัม ต่อมาก็เป็นหมูเบคอนนี่เป็นหมูสามชั้นอย่างนี้มันจะแบนๆอย่างเงี้ยเห็นไหม ก็ชั่งเลยครับ หนึ่งร้อยบาทเนี่ยได้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมอ่า ที่ผมว่าหม่าล่าที่มันน้อยอ่ะก็คือหม่าล่าหมูสามชั้นนี่แหละ อ่ะมาครับสรุปนะครับก็คือแพงสุดเนี่ยหมูนุ่มนมสดนะครับราคาสามเท่าของหมูปิ้งทั่วไปร้านกินดื่มเนี่ยราคาเฉลี่ยแล้วสูงกว่าหมูปิ้งธรรมดานะครับประมาณ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มันจะมีหม่าล่ารถเข็นราคาเนี่ยไอที่เป็นหมูสามชั้นน่ะราคาแพงกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือหนึ่งเท่าส่วนอันที่เป็นหมูธรรมดาครับราคาไม่ต่างกับหมูปิ้งเท่าไหร่แพงกว่าแค่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าบอกว่าถ้าเราไปดูถึงกระบวนการแล้วครับร้านหม่าล่ารถเข็นที่เขาแบบเสียบไม้เองซื้อหมูมาเองอะไรทำเองทำน้ำจิ้มหม่าล่าเองอะไรเงี้ยอืมผมว่าราคานี้ก็โอเคไม่ไม่ได้แย่นะครับส่วนหม่าล่าที่ตามร้านกินดื่มที่มันแพงๆก็สมเหตุสมผลมีต้นทุนอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าหมูปิ้งเนี่ยทำง่ายสุดนะครับต้องขอบคุณโรงงานหมูปิ้งนะที่แบบทำให้พวกเรามีอาหารเช้าต้นทุนต่ำซื้อเราจะได้กินหมูปิ้งราคาไม่แพงนะครับแล้วคนทำปิ้งขายก็สามารถอยู่ได้ด้วยซึ่งพอทำคลิปนี้แล้วผมก็เหมือนกับว่าได้เห็นมุมมุมลึกขึ้นไปนะจริงๆเราก็คิดแค่ว่าแบบโหยหม่าล่ามันน้อยจังมันได้แพงจังแต่พอมานึกถึงกระบวนการมาลองวิเคราะห์อะไรเงี้ยก็เรียกว่าได้ประโยชน์อ่าก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะได้อะไรประมาณเนี้ยนะ ก็ <laughs> ถ้าเกิดใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับตามไปดูที่ Facebook ไอ จี เป็ดเป็ด ที วี แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย